หอม เอยหอมดอกกระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้าย่านาง มองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง
อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่าง
ไม่พอแล้วมั้ง
ล่างมาแล้วนะ
มัน
ห้ามทำไม
เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โหสบาย
ให้พี่ฟอร์มร้องดีกว่า
ก็พี่ฟอร์มไม่มาลองได้ลองได้
เมื่อกี้ก็ต้นเดียวก็เอาอยู่แล้ว
อยากมันมาแล้วเมื่อกี้มันจะขยี้แล้ว
อ่ะอยากทีอยาก
อยาก จะน่ะมันไม่ได้เพราะมันไม่เชื่อมไง มันขัดแล้วมัน
ก็แอมยัง
เสียงเช้าเช้ามาเช้าเช้าอย่างนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวให้เขามาร้องต่อครับเนาะ
เออ
น้ำขิงกับแก้ว